ดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวน Endoo Farm Rak ของเรา ซึ่งก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆที่เราได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า แล้วก็จะเอาบรรยากาศของอุโมงค์ต้นไม้ระยะเวลาการปลูกสองปีกว่า มาร่วมแลกเปลี่ยนและก็ร่วมแชร์บรรยากาศนี้กับทุกท่าน เมื่อเช้าตื่นมามีหมอกจางๆแล้วก็มีน้ำค้าง ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราแท้ๆ เพราะนั้นหลายคนที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างบ้าน หรือไม่ก็อยู่ห่างจากประเทศไทยไปหลายพันกิโล ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ที่ต่างถิ่นหรือว่าต่างแดนที่เราไปทำงานอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้ เพราะนั้นก็เลยอยากจะเอาบรรยากาศเหล่านี้มาร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน และก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ซึมซับบรรยากาศเหล่านี้ร่วมกัน ตรงโซนนี้เป็นโซนที่เราปลูกต้นไม้สองฝั่งซ้ายขวา ตอนนี้กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วระยะเวลาการปลูกอยู่ที่สองปีกว่า เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินชมอุโมงค์ต้นไม้ตรงโซนนี้ แล้วก็จะได้ให้ทุกท่านเห็นว่าการต่อสู้ของการปลูกต้นไม้ระยะเวลาของสองปีกว่าที่เราต้องขับรถไปกลับประมาณแปดสิบกว่ากิโลนี้ ตอนนี้ต้นไม้เหล่านี้ได้เจริญเติบโตทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะสร้างป่าต่อไป เพราะนั้นหลายคนที่มีพื้นที่ก็อยากจะเชิญชวน แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านร่วมปลูกต้นไม้ด้วยกัน แล้วทุกท่านก็จะพบบรรยากาศซึ่งอาจจะบอกได้ว่า <laughs> เป็นการแสดงความรู้สึกยากออกมาเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้เจริญเติบโตสวยงาม ก็เป็นการยากที่จะอธิบายออกมาว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร นี่ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมอุโมงค์ต้นไม้ของเรา อุโมงค์ต้นไม้ของเราเนี่ยปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดซ้ายขวา แถวซ้ายแถวขวาเนี่ยระยะความห่างของต้นไม้ก็อยู่ที่ราวๆประมาณเมตรกว่าๆถึงสองเมตรได้ ซึ่งต้นไม้ที่เราปลูกก็สลับ ต้นไม้หลากหลายชนิดเราไม่ได้ปลูกต้นไม้ชนิดเดียวกัน ต้นไม้เหล่านี้ก็ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ราวๆประมาณสามเมตร กว่าๆบางต้นก็อยู่ที่สี่เมตรกว่าๆนี่ก็จะเป็นต้นพยุงนี่บางต้นก็เพิ่งจะ เจริญเติบโตเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้บางต้นก็อาจจะตายเพราะฉะนั้นต้นยางนาที่เราปลูกตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกเสริมขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็ เริ่มที่จะสวยงาม อุโมงค์ต้นไม้ตรงโซนนี้ ก็รถสามารถวิ่งเข้าได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีต้นกล้วยเหลืออยู่บ้าง เพราะนั้นช่วงแรกๆที่เราปลูกเนี่ยก็จะมีการใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนำ เพราะนั้นตอนนี้ก็ยังเหลือร่องรอยของกล้วยอยู่ยังให้ผลผลิตอยู่นี่ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย ตอนนี้ทุกท่านอาจจะเห็น ท่อน้ำสีฟ้า คือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีระบบน้ำเราก็ใช้ระบบหิ้วระบบหอบ ก็พาลูกพาพาภรรยามาช่วยกัน รดน้ำต้องหิ้วต้องหอบมารด แต่ว่าระยะหลังๆมาเนี่ยเราพอมีงบประมาณเราก็เริ่มขุดเจาะบาดาล ขุดบ่อ เพื่อที่จะเก็บน้ำแล้วก็รดทางระบบน้ำ แต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ย เราก็ต้องต่อสู้พอสมควรกว่าที่ต้นไม้เหล่านี้จะเจริญเติบโต แต่ว่าการต่อสู้ ด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความที่เรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้ให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็ เป็นทรัพย์สินเงินออมให้กับลูกหลานในอนาคตเนี่ย ก็ทำให้เรามีความ ตั้งใจแล้วก็ ไม่เกิดความท้อที่จะ ปลูกต้นไม้ เพราะนั้นระยะเวลาของการต่อสู้ที่เราได้ ต่อสู้ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรระยะเวลาของต้นไม้ที่เราปลูกไปสองปีกว่าตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิต คำว่า ให้ผลผลิตในที่นี้หมายถึงก็คือต้นไม้ก็มีการเจริญเติบโต จากดินที่ไม่ดี นี่ตอนนี้ ดินเหล่านี้ได้ ใบไม้ ได้หญ้าที่เราตัดไปแล้วก็คลุมต้นไม้ตอนนี้ก็ดินก็เริ่ม ชุ่มชื้นมีความสวยงามและที่สำคัญก็คือต้นไม้ก็เจริญเติบโตสวยงาม นี่เราก็จะมีการแซมด้วยสะเดาดำ แล้วก็ไม้ผล เช่นต้นขนุน นี่ ส่วนต้นไม้เราก็ปลูกไปสองฝั่งแบบนี้นี่ แถวขอบๆเนี่ยก็จะมีร่องน้ำ ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำขัง เต็มเพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกชุกมาก ก็หลายพื้นที่ก็มีน้ำเยอะ เพราะนั้นที่สวนเราก็เหมือนกันเราก็เก็บน้ำทุกหยด ก็เก็บไว้ช่วงหน้าแล้งเราก็จะใช้น้ำเหล่านี้ ทำให้ต้นไม้นั้นได้รับความชุ่มชื้น นี่หลายท่านจะพบว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้แล้วเราตื่นมา ชมบรรยากาศ ช่วง เช้าเช้าเนี่ยเราจะ รับรู้ถึงความรู้สึกสดชื่น รู้สึก ใครที่ทำงานหนักเนี่ยจะพบว่าเวลาที่เราตื่นมาที่สวนเรามาเจอต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับเราเนี่ย ได้ชาร์จแบตเตอรี่ก็ เพิ่มพลังงาน ของชีวิตของเรา ให้ มี กำลังใจที่จะกลับไปสู้งานหนักได้อีกครั้ง หลายคนเนี่ย ถ้าใครได้ดูหลายๆคลิป หรือไม่ก็ได้ฟังประสบการณ์ของคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยหลายคนต้องขับรถมาจาก ที่อื่น หลายร้อยกิโลเพื่อที่จะมาปลูกต้นไม้ ถามว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ไม่ลำบากหรือไม่เสียดายเงินที่จะต้องเติมน้ำมัน แล้วต้อง สูญเสียอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอดหลับอดนอน การต้องแข่งขันกับช่วงเวลาของการเร่งรีบ กลับมาปลูกต้นไม้ที่สวนตัวเองแล้วก็กลับไปทำงานเนี่ยคนเหล่านั้นเขามีความรู้สึกอย่างไร เพราะนั้นคนที่ปลูกต้นไม้คนที่รักต้นไม้เนี่ยเท่านั้นก็จะทราบ แล้วก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้ได้ว่า สิ่งที่เขาเหล่านั้นเนี่ยได้ปลูกต้นไม้ ต้องลงทุนอะไรหลายๆอย่างต้องขับรถ ใช้ระยะเวลายาวนานยาวไกล ต้องอดหลับอดนอนเนี่ยพอได้มาเห็นต้นไม้ที่เขาปลูก เขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสูญเสียเปล่าเพราะว่า ต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจะทำให้ ความสดชื่น ความรู้สึกของคนปลูกเนี่ย มันมีความสุขแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ หลากหลายชีวิตนี่ ได้อิงอาศัย พื้นที่ของเราก็เหมือนกันครับช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ ก็ไม่ได้มีระบบน้ำอะไรทั้งสิ้น ใช้ระบบหอบระบบหิ้ว ใช้แรงงาน <laughs> ของคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นภรรยา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมเองครับก็ช่วยกันปลูก เนี่ยตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มเจริญเติบโต ตรงจุดนี้เนี่ย เราได้ปลูกต้นไม้อยู่สองแถว เนี่ยครับตรงนี้ ก็จะเป็นแถว ซึ่งติดกับขอบคลองแล้วก็อันนี้อีกแถวหนึ่ง แล้วตรงจุดนี้ก็จะมีการปลูกไม้ผล ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการ ปล่อยเอาไว้ ใช้สำหรับการเดินทางใช้สำหรับรถวิ่ง ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีกล้วย อยู่บ้าง เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราปลูกต้นไม้เราก็ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง ตอนนี้ก็ยังให้ผลผลิตอยู่ ในอนาคตต้นกล้วยเหล่านี้ก็จะ ล้มหายตายจากไป เราก็จะมีพื้นที่สำหรับการสัญจรไม่ว่าจะเป็นพาหนะ เล็กหรือใหญ่ก็สามารถที่จะเข้าได้ นี่ทุกท่านจะพบว่า ต้นไม้ที่เราปลูกบางต้นก็กำลังเล็กอยู่ <laughs> ที่เล็กนี่ไม่ใช่ว่าเราปลูกถี่แล้วต้นไม้ไม่โตแต่ว่า เป็นการปลูกแซมเสริมขึ้นมาเพราะว่า อาจจะเป็นช่วงแรกๆที่เราเราปลูกแล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็ไปโดนเพราะนั้นเนี่ยก็เลย ต้นไม้บางต้นก็จะตายไปเพราะนั้นเราก็ปลูกเสริมขึ้นมา ก็ปลูกเรื่อยๆที่สวนของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะปลูกต้นไม้ ตอนนี้น่าจะเกือบราวๆหมื่นต้นได้แต่เราก็ยังไม่หยุดปลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมีพื้นที่ว่างตรงไหน ที่พอ จะสามารถปลูกได้เราก็จะปลูก แต่ว่าที่สำคัญที่สุดอยากจะฝากกับทุกท่านแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับทุกท่านอย่างนี้ว่า หลายคนที่ ปลูกต้นไม้ที่หลังเนี่ยถ้ามีพื้นที่เยอะก็อาจจะปรับพื้นที่ ให้เรานั้นสามารถที่จะเดิน หรือไม่ก็เป็น เส้นทางที่เราสามารถที่จะใช้รถ ขับสัญจรได้จะสะดวกสบายในอนาคตเพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บผลผลิต หรือเราต้องการที่จะขนปุ๋ย ขนทรัพยากรต่างๆมาใส่เนี่ยก็จะได้ง่ายและสะดวกขึ้น พื้นที่ของเราก็ปล่อยพื้นที่ไว้อย่างนี้ก็คือใช้สำหรับการ เอาปุ๋ยหรือเก็บ ผลผลิตที่สวนเราเอาไปขายหรือว่าเอาไปแบ่งปันเนี่ยเราก็ จะมีเส้นทางที่สะดวกขนย้ายได้ง่าย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปลูกต้นไม้ ระยะเวลาการปลูกอยู่ที่ปีกว่า ซึ่งจะแตกต่างจากเส้นทางที่เราเดินผ่านมา เพราะว่าการปลูกต้นไม้ที่สวนของเราเนี่ยจะเป็นการทยอยปลูกเป็นบางจุด นั่นหมายความว่า เราไม่ได้ทำทีเดียว คำว่าไม่ได้ทำทีเดียวในที่นี้หมายถึงว่า เราไม่ได้เอาต้นไม้ แล้วเราก็ปลูก ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราแบ่งโซนไว้ ซึ่งการแบ่งโซนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่ากำลังและแรงงานของเรานั้นมีเพียงพอที่จะทำไหม เพราะนั้นสวนของเราเราก็จะแบ่งเป็นโซน บางโซนเนี่ยต้นไม้ใหญ่หน่อยก็จะพบว่าเราทำเมื่อสามปีที่แล้ว บางโซนเหมือนต้นไม้ที่เราเดินผ่านมาซึ่งกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปแล้วก็ระยะเวลาก็สองปีกว่า ตรงจุดนี้ก็ระยะเวลาอยู่ที่ ปีกว่านี่บางต้นก็โตมากเกือบสองปีได้เราก็ทยอยแบ่ง พื้นที่เราทำ ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็มีความสวยงาม นี่ ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับก็ได้เอาบรรยากาศของอุโมงค์ต้นไม้มาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน ได้ร่วมรับชมด้วยกัน เพราะว่าหลายคนนี่เมื่อปลูกต้นไม้ไปแล้ว ก็ต้นไม้บางต้นอาจจะไม่เจริญเติบโตเพราะว่า พื้นที่ของดินหรือว่าสภาพแวดล้อมอาจจะต่างกันอาจจะสูญเสียกำลังใจ หรือ บางคนนี่หลายคนอาจจะ มีการไปเปรียบเทียบกับที่อื่นว่าเอ๊ะทำไมสวนของเราปลูกเหมือนกันแต่ว่าต้นไม้เล็กกว่าต้นอื่นก็อยากจะเอาบรรยากาศของสวนเราเนี่ยนะครับมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านทุกท่านจะได้มีกำลังใจ เพราะนั้นต้นไม้นี่เจริญเติบโตแน่นอนเพียงแต่ว่า อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ซึ่ง การใช้ระยะเวลาของต้นไม้ของการเจริญเติบโตนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า พื้นที่ ที่เราปลูกนั้นมีความอุดมสมบูรณ์หรือไม่ แต่ ต้นไม้จะเจริญเติบโต มากหรือน้อยเนี่ย ในอนาคตนี่ต้นไม้เจริญเติบโตแน่นอน ด้วยเหตุผลว่าต้นไม้เนี่ยก็จะสลัดใบเมื่อสลัดใบเนี่ย ใบเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็ย่อยสลาย เป็นอินทรีย์ต่างๆก็ทำให้ดินดีแล้วก็ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเพราะนั้นเนี่ย หลายคนที่ตั้งคำถามว่าปลูกต้นไม้แล้วจะโตเมื่อไหร่โตแน่นอนครับขอเพียงให้เราเอาต้นไม้นั้นลงหลุม แล้วก็กลบ ต้นไม้ของเราที่ปลูกก็จะเจริญเติบโตแน่นอน ก็วันนี้ ตื่นมาตั้งแต่เช้าก็ เห็นบรรยากาศเห็นต้นไม้ที่เราปลูกก็มีความรู้สึก มีความสุข สดชื่น หลายคนเนี่ยผมเชื่อมั่นครับว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ แล้วเรามาพบต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเจริญเติบโต บางทีเนี่ย เรา แทนที่เราจะมีความรู้สึกว่า โอเคนะตื่นมาอิจฉาคนอื่น <laughs> แต่ว่าคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยบางที ตื่นมาแล้วก็มีรู้สึกว่าอิจฉาตัวเองนะที่มี สวนที่มีต้นไม้แบบนี้นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศและเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากจริงๆ ครับก็วันนี้ ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศช่วงเช้าเช้าแบบนี้ก็มีความรู้สึกสดชื่น แล้วก็อยากแบ่งปันเอาความรู้สึกสดชื่นนี้มา แลกเปลี่ยนและก็ เอามาฝากทุกท่านครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครอยากติดตามเพจที่สวนของเราก็ Endoo Farm Rak สามารถที่จะ search เข้าไปแล้วก็กดติดตามเพจ รวมทั้งกดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ใครที่ยังไม่ปลูกต้นไม้ก็รีบปลูกครับ ต้นไม้ที่ เติบโต ในวันนี้ก็คือต้นไม้ที่ปลูกในวันนี้ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับ